นี่คุณพูดจริงๆใช่ไหม
จริง
คุณจะให้สัมภาษณ์ในฐานะ Superman เหรอ
ใช่
พร้อมนะ
เริ่มเลยคุณนักข่าว
Superman
ครับคุณเลน
พักหลังมานี้คุณโดนวิจารณ์หนักเรื่องที่คุณเอ่อ
ผมไม่รู้ว่าหนักแค่ไหนแต่
หนักหนักมากๆ รัฐมนตรีกลาโหมออกมาพูดว่าจะตรวจสอบสิ่งที่คุณทำ คุณคุณขำเหรอ
ตรวจสอบผมเหรอผมหยุดสงครามนะ
ก็อาจจะ
ไม่อาจจะหรอกผมหยุดไปแล้ว
คุณลักลอบเข้าประเทศมาแบบผิดกฎหมาย
คุณเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ฉันไม่ใช่คนที่ถูกสัมภาษณ์นะ Superman คุณปรึกษาประธานาธิบดีหรือเปล่า
เออเปล่า
คนมองว่าคุณเป็นตัวแทนของอเมริกาซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ลุกลามไปทั่วโลกและอาจแย่กว่านั้นก็ได้
ผมไม่ได้เป็นตัวแทนของใครเลยนอกจากตัวผมเองเพื่อที่เพื่อที่จะทำความดี
เป็นฉันคงต้องคิดให้รอบคอบกว่านี้และก็ต้องคิดถึงผลที่จะตามมาด้วย
แต่ว่าผู้คนกำลังล้มตาย Superman เฮ้เพื่อน ดูนี่นะ
การเลือกของเรา การกระทำของเรา นั่นแหละที่จะทำให้เราเป็นตัวเรา
Superman มันไม่ใช่มนุษย์ มันไม่ใช่ แล้วทำไมใครๆก็เอาแต่พูดถึงมันกันไปทั้งโลก ฉันจะไม่มีวัน ยอมรับมันนะ
แม่ขัดรองเท้าให้แล้วเดี๋ยวเอามาให้นะ
คุณมีหมาด้วยเหรอ?